ใด เปลี่ยนเอาอ้ายออกไป เปลี่ยนเอาเขาคนใหม่เข้ามา
นี่แหละครับไอ้คุณครับร้าน
แทน คงสิเป็นแผนที่เจ้าวางไว้ก่อน ห่วงอายจัดเต็มสุดท้ายเฮ็ดประตูบ่
นี่ครับมีเตาย่างครับย่างหมูย่างเนื้อ สุดยอดครับ แล้วก็มีต้มเดี๋ยวเบิ้งครับต้มยังโอ้ย หางงัวครับนี่ผมเบิ้งแล้วนี่ต้มหางงัวกับตีนงัวครับ สุดยอดเลยล่ะครับนี่ เยี่ยมมากครับผม แล้วพี่เพิ่นเลี้ยงเป็ดบ้างครับคุณ เป็ดครับ ครับเป็ดด้วยครับนะนะครับเป็ด เตรียมเลยเป็ดเทพครับผม
คือมันหาย
บรรยากาศ
อยากให้
หาย
รอ
สปริงมัน
ตัวหนึ่งหมด
ต้มหางงัวครับตอนนี้ครับตีนงัวอยู่นี่เฮ็ดเมนูใด
แข็งขึ้น
เดี๋ยวไม่แข็งเห็นอันหนึ่ง
นัด
แล้วก็
อ่ายานกล้องวันนี้ยานกล้อง
เปิดโบโบก็แซดสิบแปดเนาะไอ้
ตบ
แล้วตอนนี้
ข้อเทียนเนาะ
มือมาสั่น
ตอนนี้ย่างใส่กันอยู่ครับตอนนี้
เอาเป็น หน้าเวลามันก็แซดสิบแปดอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าอันนี้เป็นใส่งัวครับผม แล้วตอนรับ
หน้าเวลานะแซดสิบแปดเนาะเขาเปลี่ยนใส่
ไอ้คนสุพรรณหนุ่มสุพรรณครับผมบ้านเกิดอยู่สุพรรณเลยบ่ครับ
ครับ
ล้ออันแรงภาษาสุพรรณให้ฟังนะครับบอกนะ
ก็ นอนหนึ่งจุดกล้องดูอย่างนอนหนึ่ง จับห้องไปเกียร์ครับ
สุพรรณบ้านเรา
ถ้ามองเรื่องมาถึง
โอ้โหสุดยอดครับผมขอบคุณครับ
กล้องมาเลยเปลี่ยนคามเลย
เสีย
บัตตีจอมมึงไปเพิ่มใบวงเลยโอนเข้าไป
เสีย เสียขาหมู <laughs> เสียเคียงหมูโอเคครับ
ที่แบบผมเห็นในอยู่ในเฟซเห็นอยู่ในเฟซอยู่
เสียเว่ครับ เฮ้ยก็ลองหมูท่านี่
โอเคอยู่ครับโอเค
เอ้
บอกว่าได้ได้ครับว่า
อยู่
ยมองว่าได้เหรอ
ได้ ครับผมเอาพี่พี่เอาแก้วได้ป่ะเดี๋ยวเด้อกลับเด้
เดี๋ยวนี่สร้างก็ต้องโซ่นิ้วนิ้วดำครับโอ้โซ่กับปมหลีมั้งอ่ะ
โอ้ดำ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 
นิ้วดำแต่ว่า
ว่าดำก็ได้ดอกวงเดียวหุ่นมัน
เอาเอาเอามือเอามือขาวๆมาจับอ่ะนี่
อ๋อ ไอ้รวยไอ้รวยเป็นหมู่ผมอยู่เหรอ
อ่า
เฟสอ่ะ
ผมติดตามอยู่ครับเห็นอยู่เห็นอยู่ในเฟซอยู่
สุดยอดครับบรรยากาศมื้อนี้
เฟสเจ้าอย่าง
ครับเดี๋ยวรู้เมนูครับเดี๋ยวพี่เป็นพิธีกรผมไหม
เอาแล้วนี่ในสามต่อสามมาครัวแล้ว
ครับผม พ่อนมันเป็นมันเป็นเนื้อง่วนป่ะครับนี่
ครับเนื้องัวลูก
เป็นหางครับขาจอมมันเนาะครับเนาะ
อ่า
ต้มเปื่อยหรอครับนี่
ต้มเปื่อยแล้ว มันจะดี
เฮ็ดเฮ็ดแบบไหนครับ
ปรุงแล้วไปกินแล้วนี่
โอ้ยหอมเลยครับเนื้อหอมเลยครับตอนต้ม
เปื่อยแล้ว
หางงัวเฮ็ดเป็นซุปบ่ครับ
นี่แบบไหน ซุป
จิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้ม มันสุกแล้วนี่
สุดยอดครับต้มไปเปื่อย
มันเปื่อยแล้วนี่ลูก
เปื่อยดีครับ
เดี๋ยว
มันมันแข็งแต่ดูมันจะคือ
เออแกงกระดูกซื้อ
ครับ
บ่มีไผเฮ็ดเนาะ
แม่นครับขอบคุณหลายๆผมเยี่ยมมากเลย
ไป ก็เฮ็ดให้กิน
เยี่ยมมากครับ
ถ้าไปต้มบ่เปื่อยให้ล่ะบ่บ่ไหว
เปื่อยดีครับ
เปื่อยแล้ว เปื่อยครับ
ไปผมเรียกว่าแบบยุ่ยๆเลยครับ อ่อนๆเลย
เดี๋ยว
นิ่มเลย
ที่ปรุงให้
โอเคครับผมเพลงไหนนะครับเครื่องปรุงมัน
นี่หอมพวกนั้นเดี๋ยวไปซื้อนั่นอยู่
มาครับ รอเบิ่งครับนี่ครับเครื่องคั่ว ครบ
ใส่แล้วรสดีครับ
รสดีครับตะไคร้ มาเลยครับ แซ่บใบมะกรูด ใส่ยังไงเนี่ยครับบอกผมก่อนเนี่ย
รสเท่านี้
มาตัวนี้บ่บ่ได้ใส่ชูรสน้ำปลาบ่
ใส่ที่หลัง
ใส่ที่หลังมาครับตอนที่กินเนาะ ตอนนี้มีรสดีครับตะไคร้และใบมะกรูด ลองดูครับผม สุดยอดครับ สดน้ำมันร้อนนะครับเปื่อยๆยุ่ยๆครับลองเบิ่งครับซุปหางงัว
เจียวอยู่ ถ้าเจียวอยู่คนไว้
ครับ
แซ่บละ
แซ่บเลย
ขนาดจะได้ปรุงอยู่แซ่บ
ต้มน้ำเราไปลวกได้ทันได้ป่ะครับ
เออเพราะว่ามันเปื่อยแล้วเขาปรุงน้ำมันนี่มาเทใส่
โอเคครับปรุงน้ำไปสดด้วยเสื้อ ครับผม ครับดูบรรยากาศ บุญบั้งไฟบ้านผมครับแต่ต้องขอบคุณเจ้าของพื้นที่ครับ
ครับผม
พี่พุทธครับ
บายเอ่อเซเว่บายเซเว่เลยครับบายเซเว่เลย
ครับนี่ครับเซเว่คือเจ้าของพื้นที่ตัวจริง
บายเซเว่เซเว่ยกโป้งยกโป้งนะครับยกโป้งมา
แต่กามีนี่ครับคนสุพรรณ
ครับผม
ครับ บ้านเดียวกัน
มาครับมา
นี่ต้องขอบคุณพ่อครัวครับ เยี่ยมมากเลยครับ โอ้ มีลาบเลือดพอครับ
ลาบเลือดครับผม
ครับ แล้วก็น้องจากทางกันโทน้องซื้อยังครับ
ซื้อบอสครับผม
บอสครับ ไปได้เครื่องอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้านะฮะ
โสด โสดครับโสด
โสดแมนครับเขาว่าโสด แล้วก็เฮียตุ่มแม็กซิ่งครับวังสามหมอเขาอยากแต่งรถนี่ติดต่อเราได้ แล้วขี่ได้มือเดียวรอแล้วนอน แต่สร้างคุณภาพนี่ครับที่มารวยการช่างครับผม
ครับผม
แต่แฟนกับโบมี่ครับอย่าไปจีบเล็กหน่อย
เป็นตัวตนแท้พักแท็กมา
เว้ย
ครับ
บางเพลงนี่ก็เป็นตาไห้แต่
นี่เลยครับแนะนำตัวนะ
เอกครับ
เอก
ดับเบิลเอกดับเบิลเอกครับผม
เบิ้ลนอกสามหมอ
อันนี้มาสาย หอมแดงหอมแห้ง
ต้องการพริกกระเทียมกว่าสนใจตั้งได้ครับ
พริกแดงหอมแห้งกระเทียม อันนี้น้องนัทครับน้องนัทสุดรอเป็น
สั่งไงครับสั่งไง
เป็นเป็นสร้างไงครับ
เถียงบ่ได้
รู้ทุกอาการแต่ลื้อไม่ได้
ครับผมเดี๋ยวพอซิมซิมซิมครับ
หรือได้ดูอาการไม่ได้
ต้มซุปหางงัว
อ่าถ้าถ้ามารวยสั่งเลือทีไรเนี่ยอ้วนทุกทีเลยวันนั้นว่างั้นแหละ
<laughs> นี่นะครับได้ซิมแล้วครับวันนี้นี่
รู้
ต้มเปื่อยๆครับ
เลือทีไรอ้วนทุกทีเลยว่างั้นมา
ทั้งตีนทั้งหางครับ
บ่รู้ว่ามันเป็นหยัง
บอกเลยว่าสุดยอดอยู่แล้ว
ประกอบเกินนี่เขา
หรือประกอบอย่างเดียว
ประกอบประกอบไม่อยู่บ่ประกอบ นั่นท่านได้เห็นอยู่
คือสั่วครับมันคือสั่ว ต้มสั่วมันมีผักแพรวใส่พร้อม แซ่บมาก แซ่บดีครับผม
ตีนฟง ผมว่าตายมึง
หางหางหมูพง
สุดยอดครับบอกเลยว่าสุดยอด เดี๋ยวเสียนี่ครับเปื่อยยุ่ยๆเลย
ว่ามันบ่ตาย
เก็บติ่มจังเสียลงถิ่มเดือเดียว
สุดยอดครับผม
จังเสียบ่ รายการ โยนไปหาแตก
แต่ผมเบิ่งอยู่นี่มันเป็นสองหางบ่สองหางบ่ หรือหางเดียว
ครั้งเดียว
หางเดียวเนาะ แต่ว่า สุดยอดครับผม
ยังมาเดี๋ยวกัน
ได้ได้ติ๊บเขามาแล้วบาดนี้
สุดยอดครับผม แซ่บมากมันเปื่อย
เจ้านั่งแต่พวกเขาเจ้ามากับพ่อ
หางงัวไก่มะจั่ว
มาดาปูซาดวันนี้มาดา
โอ้ยเราก็นานๆมาทีเขาก็เลยไม่ค่อยทำอย่างนี้
แซ่บมากครับ
เอาประพิษการยางไปหรอ
กลับแล้วครับ
ครับแล้ว
อ้าว
บอกว่าซักผ้าไปคำม่วง ได้ไปซักผ้าต่อคำม่วงมัน
เอาเอาเอาแผ่นนั่น
ผมมีคำบรรยายครับมันเปื่อยหางงัวมันแซ่บอยู่แล้ว
ไม่น่าจะมุง
ถ้าเออ
เป็นแต่นัวครับแต่นัว
แซ่บอีครับ
เท่าแก่เขา
เพราะว่าหางมันจะมีหม่องเป็นเอ็นแซ่บ
มันจะไม่นานไปบ่
ไม่ สังกะสีแหละเท่าแก่เขาแต่
แซ่บมากครับผม ขอสดน้ำส่งท้ายครับ เดี๋ยวก็นั่งจิ้มไปเรื่อยๆครับผม
แกเห็นว่าเวลาเพื่อนมาทีมันไม่พอกันนั่งไง
โอ้ย
สามแผ่นพอเลย
ได้ใบหาแฉกมาใส่เป็นแต่แซ่บเนาะนี่สดเบิด
อะไรวะ
แม่นี่เลย
มือเลยเนี่ย
นี่ใบผงชูรสใส่แทงสีแซ่บครับผม
<laughs> วิถีผู้เยาว์ใช้บ้าน
แซ่บมากครับผม
สั่งให้ใส่เลย
โอเคครับเดี๋ยวเราบรรยากาศต่อไปด้วย สุดยอดต้องขอบคุณสถานที่ครับเมื่อนี้
สนใจหมูพวกนี้เป็นยังหรอสิแม่
เยี่ยมมากครับได้หูจักมิตรภาพใหม่ๆพวกพี่ๆหมู่พวกใหม่ๆครับเยี่ยมมากเลย
ครับผม
มาฐานบ้านเดียวกันแต่คันเขาบอกออกมาเล่นเนี่ยมันบ่หูจักไผครับ
โอ้ย
ใช่
ต้องมาหูจักกัน
โอ้อยากจะน้ำแม่งพี่
นี่ครับ
นอนสลาเปิดประทุนนี่แหละอยากจะน้ำแม่ง
ปิกอัพต้อง อีซูดีแม็ก เนี่ยตรงแนะนำครับอันนี้ปิกอัพนี่ สุดยอด
เอาไอ้ก็ว่าทายนั่นนี่สลาเปิดประทุนนี่
มันก็มีหลังคานี่ผมว่าสิว่าอยู่
ไปนอนดูดาวครับผม
เดี๋ยวสิมาเด่นน้ำอีกอยู่ครับเอาตอนเว้นเลยเอาเห็นวิวเลย
โอเคโอเคมาเลยครับ
โอเคครับผม ครับรอเบิ่งบรรยากาศต่อไป
นอนดูดาวได้สบายครับ
ครับ เออเชฟเชฟเชฟ
นี่ครับ
บอกด้วยเมนูอะไร
ผู้ใดเฮ็ดบักนั่นบ่เฮ็ด
เอาพี่
แจ๋วเหรอ
หางงัวครับ เดี๋ยวให้พี่ทนเจ้าของพื้นที่แนะนำ
ทำหน้าที่ก่อไฟอย่างเดียว
แบบนี้
เขาเอิญยังพี่พี่ทนนี่เขาเอิญยังครับ
อันนี้เมนูหางวัวครับเออซุปหางวัว
ซุปหางงัวนะครับเนาะ
ครับผมซุปหางวัว
เราแซ่บมากเลยใส่ผักแพรว
บาย
เซฟเลยครับ
บายเออเซเวครับ
เซฟวี
บายเซเวครับ
สุดยอดมากเลยครับต้องขอบคุณมากๆเลยได้ชิม
เอาพี่เมนูมาใหม่ครับผม
ไหวครับที่
โอ้มีนี่ครับ
อ่าเมนูมาใหม่เพิ่งเสร็จครับผม
ครับแบบก้อยครับ ซอยหั่นเลย
ซุปหางวัวครับ ก็ไม่เลวโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะวันนี้
มันเปื่อยดีครับว่า
ครับแม่
กดจะได้เปื่อย
อืม
แต่พี่เรียก
ต้มมาสองรอบแล้ว
ต้มต้ม ต้มจะมาก
อ่ะตั้งแต่เขาแก่ไปอ่ะ
ต้มตั้งแต่บ่ายสองมาเลย
ไม่บอกให้วัวเปื่อยเลย
นี่ครับคนเติมถ่านครับ
อ่า
ถ้าไม่มีช่างนัดเนี่ยโอ้โห
เสียโพสมาเลย
นี่ครับยุ่ยออกเลยมันเปื่อยง่ายดีครับแซ่บ
ถ้าถ้าใช้แก๊สเนี่ยหมดเป็นถัง
โอ้เป็นถัง
แซ่บมากครับ
ฮัลโหลผมจะไปสามเสี่ยวนะอีก เออ
บางสามหมอสามเจียวครับ
ปัญหาการเมืองเรายังไม่จบเลยเดี๋ยวจะส่งตัวแทนไป
นี่ครับมีอีกหนึ่งเมนูแนะนำครับ
พอพอแล้ว
นี่แหละครับ
พอแล้ว
ก้อยบานเฮาเนี่ยครับแต่ว่าเป็นแบบหั่น
อะไรพี่แพนแกไม่ชอบพูดการเมืองเหรอ
ผมก็พูดหมดทุกเรื่องเลย
ขมอำลำตามด้วยปลาแข้งนะ
ว่าจะบอกว่า
มีตรงนี้ของเหนียวนะเมนูนี่
โอ้ยแกเข็ดแล้วแกไปนั่งกับครูอาร์ตอ่ะ
กับบักพริก
ครูอาร์ตก็โดนัทให้แกก็ไม่ขึ้นอีกเลย
พริกเป็นลูกโดด เดี๋ยวข้าวเหนียว ฮ้อนๆ
ครูอาร์ต ครูอาร์ตพา
แซ่บมากครับก้อย
แม่นเคยไปนั่งกับผู้อาร์ต ผู้อาร์ตพาสิ่ง
ไปดิฟพาไปดิฟ
โดนัทใส่แกไม่ขึ้นอีกเลยอยู่เนี่ย
เมนูเดียวกันครับ
ยืดๆครับสุดยอด เอาเจ๊ไปบ้างนะ
มันสุดยอดมากมาย
เอาทุนเจ๊ไปบ้างนะทุน
ตัวหนึ่ง
อืม
มี
ตัวเดียวอันเดียวครับตัวเดียวอันเดียวตัวเดียวอันเดียวครับ
เออตัวอย่างเดียว
<laughs> เยี่ยมมากครับผม
ตัวเดียวกัน